อ้าว ยังไม่ทันได้หันเลยอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
ขอยาเอายาให้พี่มา
เว้ย ให้ยังไงอ่ะพี่
เอาชิบหาย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะ
แพ้แน่นอนบอกเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับอุ๋มอิ๋มอีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปคลิปหนึ่งเป็น EP 311 กับคนในครอบครัวหัวฟ้านะคะ ทุกคน แต่ว่าคลิปนี้จะพิเศษนิดนึง น้องคนที่จะมานะคะ คือยังเล่น Free Fire ไม่ค่อยเก่งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวอิ๋มก็เลยจะมาถือโอกาสสอนไปในตัวเลยละกันนะคะ นั่นก็คือน้องมาลามิวนั่นเอง
สวัสดีครับ
นี่ก็น้องมาลามิวก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวต้องถามก่อนว่ามิวเล่น Free Fire มากี่ครั้งแล้ว
เอางี้รวมๆทั้งหมดชั่วโมงบินเท่าไหร่
<laughs> ชั่วโมงบิน
ชีวิตเนี่ยเคยเล่น Free Fire ถึง3 ชั่วโมงไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
หนึ่งชั่วโมงยังไม่ถึงเลยเล่นตาเดียวก็ออกเลยเพราะเวียนหัวในโทรศัพท์อ่ะ
อ๋อ
คอมมาครั้งแรก
ในคอมครั้งแรกวันนี้ในคอมเป็นเล่นเล่นได้2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงคือวันนี้
สนุก
stream ด้วยใช่ไหม
ใช่ stream แบบงง
โอเค ทุกคนก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามช่อง umim Channel แล้วก็น้องมาลามิวด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขึ้นชื่อช่องให้นะคะ ไป พร้อมหรือยัง
ๆพร้อมแล้วพร้อมแล้วแพ้แน่นอนบอกเลย
ก็ยังถือว่าพี่มาสอนด้วยไง ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปที่อิมสอนนะคะ ทุกคนก็คือไปดูได้ที่ช่องมาลามิวนะคะ น้อง
มาดูได้เลยมาได้เลย
มิวถ่ายแล้ว
เราต้องเล่น Desert ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดจะให้พริ้วก็คือต้องตั้ง ice wall ด้วยนะ
ไอวอลค่อยสอนรอบหน้านะเล่นไม่เป็น
ไหนไหนลองลากหัวพี่สิ เอาแบบทีละนัดทีละนัด อ่ะเอาใหม่ วางเป้าไว้ตรงกลางตัวแล้วก็ดึงขึ้น
โอ้ยมันดึงไม่ได้อ่ะ
อ่ะเอาใหม่นะ อ่ะ
เอาไว้ตรงกลางแล้วก็เอ้าเนี่ยมันทำไมมันดึงไม่ขึ้นอ่ะอ๋อนี่ไง
เอ้ยยิงตัวมันขึ้นสังหาร
ตัว
เออ ถ้าเกิดยิงหัวมันจะขึ้น damage สีแดง อ่ะให้โอกาส อันนี้คืออย่าให้ยิงหัวนะ ยิงหัวนะ เฮ้ยนี่ไง
หนูเลงหัวหนูไม่ได้ลากอ่ะ
เป็นไง เอา <laughs> โห ต้องลากดิ ต้องลากดิ
มันลากไม่ไปอ่ะเมื่อกี้น่าจะเลงหัว
เฮ้ย ดีมแอบเล่นปะเนี่ย
เล่นอะไรพี่
อย่านะ อย่านะ
เฮ้ย ยังไม่โดน ต้องลากต้องลาก อยากตั้งไอโบเป็นบ้างอ่ะ เกิน
ได้เปล่าได้เปล่า
โดดไปชมพู่เลย
ลองยิงเลยแบบลากหัวดิ พี่จะใช้แค่บอ ได้ปะ
โอ้ยมันไม่ได้อ่ะเหมือนมันลากไม่ขึ้นอ่ะ
ได้ดีๆได้ดีๆ
เหมือนเมาส์มันสลวนอ่ะ
เฮ้ย เอาว่ะ
กว่าจะได้
เอาว่ะทุกคน
ไอ้บอกมันกันหมดเลย อ้าว ยังไม่ทันได้หันเลยอ่ะ
<laughs>
ไปเถอะ
ป้าได้เปล่า
ว้าย พี่อิ่มนั้นเดียวหนูตายเลยทีเนี้ยเอา <laughs> อ่า
อ่ะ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 
โอ๊ยโอ๊ย
พันยาเปล่าพันยาเปล่า
ลงมาก่อนอย่าเพิ่งยิงนะ
ไหนลองลากพี่ดิ
อุ้ย
ลากไหมลากไหมลากขึ้นไหม วางเป้า
อุ้ยทำไม โอ้ย
เฮ้ยได้แล้วเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้ยกว่าจะลากขึ้น
เอาว่ะทุกคนเดี๋ยวพี่จะสร้าง2เกมแล้วกันเกมนี้ก็ฝึกมิวไปก่อนแล้วก็เกมที่2ก็1-1กันจริงจังเลยเดี๋ยวพี่ก็จะไม่ใช้ไอวอลเหมือนกันมาต้นถนนเลยนะต้นถนนลองลากสิ
ทำไมเมาส์มันลากไม่
เนี่ยระหว่างศัตรูเดินเข้าไปหานี่คือง่ายสุดแล้วนะ
เออ อาจจะง่ายสำหรับคนอื่น
เอ้ยเมื่อกี้เฉียวหัวนะ
ว้าย
ถ้าลากไม่ขึ้นก็กด X แบบรีเมาส์อ่ะเอาไหม ขอยาเอายาให้พี่มา
ไม่ ให้ยังไงอ่ะพี่เอ็ม
เอาชิบหาย
อืม อืม มันบีบแล้วพี่เอ็ม
อ่ะมา
หัวเราะละ
นี่ไง
อ้าวต้องหัวเราะแล้ว อีหนูจะอ้วกแล้ว
จะอ้วกแล้วเหรอ
มันหัว
อ่ะมา
อันนี้คือขี่ธรรมดาเธอไม่ได้ลากเลย
มันเมาส์มันเหมือนไม่ไปอ่ะ
ดึงนิดเดียวอ่ะมิวดึงขึ้นอีก
ทำไมเธอแบบเหมือนกดแรงอ่ะ
เนี่ย
เขาเป็นคนกดแรงแต่เขาลากปึ้งขึ้นเลย
ไม่เห็นลากเลยเห็นมันอยู่นิ่งๆอ่ะ
ปึ้ง ดูใหม่ไหมดูใหม่ไหม เธอไม่ได้ลากขึ้นเธอกดอย่างเดียว
รอดไปเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่นะคะเมื่อกี้สอนไปแล้วนะอันนี้คือ1-1จริงจังแล้วนะ ไม่ใช้ไอวอลนะพี่จะไม่ใช้ไอวอล
บอกเลยว่าแพ้ ปืนอยู่ด้านซ้ายซ้ายหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮีย
เอาว่ะ
โอ้ยฟุก พี่
เออ
เอาว่ะทุกคน
ไอ้เหี้ยตกใจเลย
ถนนเลย
ยับ ยับเลย
แล้ว ลูกศิษย์พี่เนนะถ้ามิวชนะมิวจะได้มาอยู่ลูกศิษย์พี่เนม
เออ
อ๋อโอ้ไม่มีทาง
จะได้
เอาเราไม่
พอพี่ก็เป็นลูกศิษย์พี่เนมเหมือนกัน
เอาไม่ใช่ลูกศิษย์พี่ทีมเหรอ
ไม่พี่ลูกศิษย์จารทีม
เออลูกศิษย์พี่ทีมลูกศิษย์พี่ทีมเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
อ้าว ทำไมมันไม่ดึงให้อ่ะ
เอาใหม่ต้องพยายามลากขึ้นหน่อยต้องพยายามลากขึ้น
ปล่อยเมาส์แล้ว
ต่อยกล้องด้วยปะ
ปล่อยก็ให้พี่เสือไปปล่อยเมาส์ แค่นี้เหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอเออ เออดูหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
อืมประมาณนั้นแหละ
ต้องยิงก่อนต้องยิงก่อนลาก เอ้ยลากก่อนยิงปะวะลากก่อนยิงเลย ตอนยิงเราอ่ะ
มันต้องพร้อมกันอ่ะพี่ว่า
อย่างเงี้ยเหรอ
ตึ้ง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 
เงี้ยเหรอ
จะยิงรัวดิ
<laughs> อ๋อตอนเมื่อกี้ทำได้นะแต่พอยิง ปล่อยเมาส์แล้ว
ได้ไหมได้ไหม
กระโดดไปเนี่ย คุณนอนเห็นว่าภาพมันแหลกๆอ่ะดูดิ เนี่ย
มันแหลกเพราะเธอตาย
อ๋อเหรอ กูแค่รอบเดียวนั่นแหละ เวลายิงเรากระโดดด้วยได้ปะ
กระโดดได้แต่ว่าเวลาถึงพื้นอะเท้าถึงพื้นอะ เออนี่ไง
ฟุกอีกแล้วฟุกตลอดทุกคน
เวลาเท้าเราถึงพื้นอะเราค่อยแบบลากขึ้นยิงลากขึ้นอะเอาแล้วนะพี่จริงจังแล้วนะ
ตัวอะไรเนี่ย โอเคจัดไปเมื่อกี้หนูฟุกเฉยๆว่ามันทำไมมันดึงไม่ขึ้นวะเมาเธอเป็นอะไรมากปะเนี่ย
เอ้ยพี่ก็งันไม่ขึ้นเหมือนกัน
ว่า อ้าว
เอาอัดตัวพี่อิม
<laughs> ก็มันดึงไม่ขึ้นอ่ะเขาไม่ละกูลาออกจากวงการนี้แหละ
อย่าเพิ่งท้อสิ
ลากไม่ขึ้นเลยครับทุกคน
อุ้ยเนี่ยนะจริง
ปั๊มยาแป๊บ ลากไม่ขึ้นเลยอะ
เนี่ยมันงานแล้วแต่แบบ โอ๊ยปล่อยเลยนะเมาอ่ะ
เดี๋ยวพี่ขอใช้บอลแล้วกัน
เอาละครับพี่อิ๋มกับมาลามิโอ
เธออย่าทำให้ตกใจได้ไหมตกใจหมดเลย
อ่อนมาก
เดี๋ยวมิวก็เก่งฝึกเล่นบ่อย
อ้าว อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบ อุ้ยอุ้ย อ้าว
แตก
ทำไมอ่ะทำไมถึงแพ้อะแพ้แล้ว
ๆเอ้ยเดี๋ยวพี่สอนเพิ่มเดี๋ยวพี่สอนเพิ่ม
ต้องสอนเพิ่มใน EP 2
เออโอเค
ช่องมามิว
โอเคไม่เป็นไรทุกคนก็จบไปแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์ด้วยนะเดี๋ยวมิวเก่งขึ้นแน่นอนรับรองถ้าเกิดพี่สอนอะ
นอนจะมางัดหัวน้องแว่น
เออเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งกับดีมเลย
น้องแว่นชอบเกรียน
คนก็อย่าลืมกดติดตามช่องมาลามิวด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเป็นแกล้งใครก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย